สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กันที่ว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ พานักเรียนมาเข้าค่ายนะครับ มาด้วยกันสามบัสนะครับ วันนี้นะครับ มีสานฝันฮอลิเดย์นะครับ แล้วก็บัสพูนสุขแล้วก็บัสวิสิตนะครับ บรรยากาศการทำงานนะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่เจมส์พูนสุขนะครับ
สวัสดีครับ
นี่โกเหนียวนะครับโกเหนียวบอสใหญ่แห่งสานฝันนะครับ นี่ก็จะเป็นบัสวิสิตนะครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ หนุ่มวิสิตสามจุดสามครับผม
ชมบรรท้ายนะครับของพูนสุขนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องมิตซูนะครับ หก ดี สี่สิบ นะครับ วันนี้เราจะพาน้องๆครับ ไปชมเมืองประจวบกันนะครับ เราไปชมบรรยากาศพร้อม ๆ กันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็เป็นโครงการสร้างรถไฟทางคู่นะครับ อาจจะมีทางเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวากันนิดหน่อยนะครับ ใช้รถด้วยความระมัดระวังนะครับ เราจะใช้เส้นทางจากว่ากอนะครับ ผ่านคลองวานก่อนจะถึงตัวเมืองประจวบนะครับ เป็นเส้นทางวิ่งเลนสวนนะครับ วิ่งเลียบทางรถไฟนะครับ
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling.
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ตัวเมืองประจวบนะครับ ผ่านวิทยาลัยเทคนิคนะครับ นี่ก็เป็นศาลหลักเมืองประจวบนะครับ สร้างคล้ายๆลพบุรีเลยนะครับ ศาลหลักเมืองประจวบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสะพานแดงกันต่อนะครับ
ลิงรังแกนะครับ เออ
ผ่านเขาช่องกระจกนะครับ ตรงนี้จะมีลิงเยอะมากครับ แต่เขาห้าม ไว้ให้อาหารลิงนะครับ เพราะเดี๋ยวอันตรายนะครับ เดี๋ยวลิงจะกัดเอาได้นะครับ ด้านขวามือของเรานะครับ ก็เป็นเขาช่องกระจกนะครับ
เอ้นั่นเดี๋ยวนี้
เลี่ยงยัน
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราจะไปวนรอบเขาช่องกระจกนะครับ แล้วเราจะดูลิงกันนะ
เราเรามามีอะไรพูดเลยเนาะ
ณจุดนี้นะครับก็คืออ่าวประจวบนะครับ จะมีสะพานแดงนะครับ ยาวยื่นไปสู่ทะเลนะครับ อดีตเคยเป็นสะพานปลามาก่อนนะครับ แต่ตอนนี้พัฒนาให้เป็นสะพานที่ท่องเที่ยวนะครับ ให้นักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะครับ ฝั่งโน้นนะครับก็เป็นเขาช่องกระจกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสะพาน สรานวิถีนะครับ เป็นสะพานแดงของเมืองประจวบนะครับ อดีตเคยเป็นสะพานปลามาก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ ยาวไปนู่นเลยครับ ยาวไปสุดเลย ประจวบเมืองสามอ่าวนะครับ มีอ่าวน้อยอ่าว ประจวบอ่าวมะนาวนะครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never end.
โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ